วิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่ของตัวสกุลเงิน AUDUSD สกุลเงิน AUDUSD เป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้น เราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing high และโซนแนวรับ swing low เราจะวางคำสั่งในส่วนของ Buy Limit ไว้ที่โซนแนวรับ Swing High ที่ราคา 0.62108 SL ที่ราคา 0.61843 TP ที่ราคา 0.62454 วางคำสั่งในส่วนของ Buy Limit ที่โซนแนวรับ Swing Low ที่ราคา 0.61944 SL ที่ราคา 0.61846 TP ที่ราคา 0.62450 ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง Buy ในคู่สกุลเงินของ AUDUSD